ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาประกบลายนะครับ ซ้ายขวาให้ดูนะครับ เป็นวิทยาทาน ครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ประกบลายซ้ายขวาก็จะเป็นหนึ่งตัวนะครับ นี่คือ หัวนาคนะครับ ที่ต่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำโครงเหล็กไว้นะครับ เราจะเอาหัวนี้ไปใส่นะครับ คันถ้วยก็เหมือนกันนะครับ เราต้องทำ เป็นแม่พิมพ์ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ เราจะเท ทีละครึ่งนะครับ เรามาประกบกัน เนี่ยก่อนจะประกบนะครับ เราต้อง เนี่ยอันนี้เทใหม่นะครับ เราต้องกรีด เก็บนะครับที่ปูนที่มัน ล้นออกมาจากแม่พิมพ์นะครับ ด้านข้าง ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะติดลายเหมือนกันนะครับ ต้อง ในด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเรียบร้อย แล้วก็วาง แล้วก็พรมน้ำนะครับ อันนี้เป็นลายใหม่ยังเปียกอยู่ ครับตรงนู้นเลย ไป มา อันนี้ครับ สมปูนเปล่านะครับ ไม่ต้อง ใส่ทรายนะครับ ทาไปทั่วเลยนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ ไอตอนนี้ต้องให้ชุ่มน้ำนะครับ ถ้าไม่ชุ่มน้ำนี่ โอกาสเด้งโอกาสร่อนสูงนะครับ ต้องเอาให้ชุ่มน้ำเลย ไม่งั้นร่อนแน่นอนครับ ให้ทั่วเลยครับ นี้ที่ผมเทเมื่อวานนะครับ ที่มี2ตัวซ้ายขวานะครับ ที่ได้ลงคลิปไปเมื่อวาน ที่รวมอยู่ในเทกระจังและดอกประจำยามนะครับ ครับ สำหรับคนที่ศึกษานะครับ ไม่เข้าใจอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่งั้นก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ผมเลย 0813822389 นะครับ ถ้าเมมเบอร์ผมเข้าไปนะครับ ไลน์จะเด้งขึ้นมาเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ แชททิ้งไว้เลยครับ ผมว่างผมมาตอบให้ นะครับ แต่ข้างนี้เราไม่ต้อง อีกข้างหนึ่งเราไม่ต้อง ป้ายปูนนะครับเราแค่พรมน้ำไว้ให้มัน เปียกก็พอแล้วก็ประกอบเลย ประมาณนี้ครับ ปูนปั้นกับเกียงยังมีนะครับท่านใดที่ต้องการ ทักแชทหรือโทรมาได้เลยนะครับ ปูนปั้นกับเกียงก็มีนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับที่เพิ่งดูคลิป มันมีคลิปส่วนผสมปูนปั้นนะครับที่ผมทำไว้ก่อนนี้ลองไล่ดูนะครับส่วนผสมและขั้นตอนการตำผมทำไว้หมดแล้วนะครับผมไม่ได้หวง มีหมดนะครับแต่มันอาจจะหลายขั้นตอนยุ่งยาก แล้วก็หาซื้อยากหน่อย หลายอย่างครับ นี่ครับเมื่อเสมอแล้วนะครับ ผูกลวด ล็อกไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันดีดออกนะครับ มันแห้งนะครับเมื่อเวลาเราจะใช้งานเราถึงตัดออกนะครับลวด ผูกไว้เลย จนกว่าเราจะเอาไปใช้งานโน่นครับตอนที่เราจะทาสีครับ เราถึงแกะออกนะครับลวด ถ้าดูผมทุกคลิปนะครับรายละเอียดผม ใส่ให้ทุกอย่างนะครับผมเก็บทุกรายละเอียดให้เลย ดูไปฝึกทำเองได้เลยครับ แต่งเราก็แต่งนะครับเราแต่งทีหลัง ล็อกไปเลย นะครับประมาณนี้ แล้วก็รอสักพักนะครับให้ปูนมันเซ็ตตัวแล้วเราก็ เอาเกียงเล็กนะครับมาแต่งขอบนะครับให้มันเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับ คนที่หัดปั้นหัดทำนะครับลายไทย ดูคลิปนี้ได้ประโยชน์แน่นอนครับ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แต่งเลย พอแต่งเสร็จนะครับพอให้ปูนมัน แห้งก่อนนะครับให้มันหมาดๆให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับแล้วเราค่อย เอาแปรงนะครับแปรงทาสีเนี่ยครับขนนิ่มๆหน่อย ไม่งั้นก็พู่กันนะครับ จุ่มน้ำไล่ปัดอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยเคียงปั้นเนี่ยนะครับแต่งได้เลย ถ้าเป็นไอ้พวกเล็กๆตามปลายตามอะไรแล้วก็ใช้เคียงเล็กแบบนี้นะครับ อันนี้เคียงปั้นที่ผมใช้อยู่นะครับ ใช้นานครับทู่หมดแล้ว ประมาณนี้ครับ คือแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไล่แต่งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ง ผม ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ลงเลยนะครับไม่ได้ตัดแต่งคลิปใดๆนะครับ อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เวลาลงคลิป ก็ประมาณนี้ครับชมเป็นวิทยาทานนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ ทักมาหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าแต่งเสร็จแล้วก็เอาแปรงปัดก็คือจบเลยนะครับใช้ได้เลย แล้วก็คอยดูตอน ปั้นตัวนะครับขั้นตอนต่อไป ปั้นตัว ใส่ใบละกานะครับ ปั้นตัวพร้อมใบละกานะครับ ผมจะทำให้ ทำคลิปให้ยกครบเลยนะครับ เอาให้เสร็จเป็นตัวหนึ่งเลยครับทำไปทำเองได้เลย ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับครับผมสวัสดีครับ